เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันอังคารที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ถือว่ามีการขยับขยายธุรกิจนะคะ มีการต่อยอด มีการลงทุนอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะรอเงินกู้ยืมมานะคะ ก็ถือว่า จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ รอคอยเงินก้อนอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะได้เงินก้อนมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคนช่วยเหลือเรานะคะ หรือเอาเงินเก่าเก็บนะคะ ออกมาลงทุน แต่ถือว่าได้กำไรออกมาดีนะคะ อาจจะมาต่อยอดลงทุนอะไรในธุรกิจค้าขายนะคะ บางคนก็อาจจะทำงานประจำนะคะ ทำงานประจำอยู่ก็อาจจะมีอาชีพที่สองเพิ่มเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ มีการพัฒนาที่ดีนะคะ เงินทองก็ได้จากสองทางสามทางอย่างนี้นะคะ คนว่างงานก็จะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ คนที่ทำรับรับราชการนะคะ ก็ถือว่าจะมีการขยับขยายนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจากการที่ผู้ใหญ่เลื่อนตำแหน่งให้หรือเราสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ มีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการงานนะคะ มีการขยับขยายนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งย้ายไป รับตำแหน่งใหม่อย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าอาจจะตัดสินใจนะคะ ออกมาจากงานเก่านะคะ แล้วก็ได้งานใหม่นะคะ ที่มีการต่อยอดพัฒนาในอนาคตนะคะ หรือบางคนก็อาจจะทำจ็อบพิเศษนะคะ หลายๆจ็อบนะคะ ไม่อยากจะทำประจำแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของแต่ละเจ้าชะตานะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ถือว่าออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาแล้วคุณอาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ The Death นะคะ The Death ไม่ใช่ตายนะคะ ใจเย็นๆนะคะ The Death นี่หมายถึงว่าอาจจะ หยุดจากที่เดิมนะคะ เช่นว่าเราเปลี่ยนงานนะคะ ออกจากงานมาเปิดกิจการของตัวเองนะคะ อาจจะทำธุรกิจของตัวเองนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หยุดจากงานเดิมเดิมๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ The Death ก็หมายถึงว่ามีภาวะที่หยุดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มต้น อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจจะ ท้าทายชีวิตเรานะคะ ให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ได้พัฒนาตัวเองตนเองนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ สำหรับคนที่ ทำมาค้าขายนะคะ คุณอาจจะเพิ่งเริ่มกิจการของคุณนะคะ ออกจากงานมาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าต่อยอดทำธุรกิจดีนะคะ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ Delivery อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เรียนรู้ทุกๆอย่างจนแน่ใจแล้วนะคะ คุณถึงตัดสินใจออกจากออกจากงานมาอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานประจำก็เช่นกันนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าบางทีคุณอาจจะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะคะ หรือตัดสินใจออกจากงานมานะคะ มาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ คนว่างงานนะคะ คุณก็จะได้อาชีพใหม่ๆอย่างนี้นะคะ เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ที่พัฒนาตัวเองนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ สิ่งที่มั่นคงกว่าอย่างนี้นะคะสำหรับคนรับราชการนะคะ อาจจะต้องเอ่อเปลี่ยนแปลงยกย้ายนะคะ ย้ายไปรับตำแหน่ง สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้นะคะ สอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ถ้าสอบเข้ารับราชการก็ แม่ขุนทองแนะนำให้เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ ทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะโอเคมากนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าบางคนอาจจะ ตัดสินใจออกจากงานมานะคะ เพราะเก็บกดนะคะ คล้ายๆกับ ปวดหัวกับเจ้านายอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตัดสินใจออกมา แต่ก็กล้ากล้ากล้ากลัวอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะไม่นานนะคะ คุณก็จะได้งานที่ดีกว่านะคะ ท้าทายกว่านะคะ แล้วก็ต่อยอดในอนาคตได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ถือว่าน้องๆอาจจะต้องบางคนจะจบการศึกษานะคะทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหัวข้อนะคะ เปลี่ยนแปลงหัวข้อมาคุณก็วิตกกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ advisor อะไรก็จะแนะนำเรานะคะ ในทางที่ดีนะคะ ถือว่ามันเหมาะกับเรานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ ยังไงคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ น้องๆบางคนอาจจะเปลี่ยนที่เรียนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเรียนนะคะ อาจจะซิ่วนะคะ ไปเปลี่ยนที่เรียนใหม่อย่างนี้นะคะ ที่ให้เหมาะกับตัวเองนะคะ ก็ถือว่าต่อยอดดีนะคะ มีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่เรามีความสุขสิ่งที่เราชอบนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ก็ถือว่า คุณอาจจะคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะนำเข้าของจากต่างประเทศนะคะ มาขายในโลกออนไลน์อย่างนี้นะคะ มาถือว่า ตอบโจทย์ดีนะคะ ผลกำไรออกมาดีนะคะ อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานประจำนะคะ อาจจะต้องหลังโควิดไปแล้ว อาจจะต้องเดินทางนะคะ ไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือคุณจะต้องติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติเป็นหลักนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณก็จะได้งานทำนะคะ อาจจะเป็นบริษัทต่างชาตินะคะ หรืออาจจะไปทำงานต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะกลับบ้านนะคะ กลับภูมิลำเนาไปหางานทำที่บ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ ไปต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะ กลับภูมิลำเนานะคะ หรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โยกย้ายไปรับตำแหน่งอย่างเงี้ยนะคะสำหรับ คนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีงานที่ท้าทายนะคะ งานที่ดีนะคะ ทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะในงานนะคะ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากๆในชีวิตคุณก็ว่าได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ถือว่าออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ บางคนก็อาจจะ จบการศึกษาแล้วนะคะ ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะ ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่หกไม้เท้านะคะ ก็ถือว่า คุณอาจจะทำมาค้าขายนะคะ รอคอยนะคะ กิจการอะไรของคุณนะคะ ให้มันดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ กิจการที่ดำเนินมาที่ผ่านมามันอาจจะเรื่อยๆนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ จะมีความสำเร็จทุกประการเลย ไม่ว่าค้าขายในออนไลน์ Delivery อะไรต่างๆนะคะ หรือหน้าร้านนะคะ คุณก็จะมีผลกำไรบ้างแล้วนะคะ จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำมาค้าขายการทำธุรกิจนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณรอคอยข่าวในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณจะได้แน่นอนนะคะ จากนี้ไปนะคะสำหรับคนที่รอคอยข่าวนะคะ คนว่างงานนะคะ คุณจะได้งานทำแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะ ดีใจด้วยเลยนะคะสำหรับคน ที่รับราชการนะคะ คุณจะมีข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการได้อย่างนี้นะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ คุณจะได้งานที่ดีทำนะคะ มีความมั่นมั่นคงขึ้นในชีวิตคุณอย่างนี้นะคะสำหรับนักน้องนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ถือว่าผลการเรียนออกมาดีมากนะคะ จากที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเหนื่อยยากกับการเรียนนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ แถมจบการศึกษาแล้วคุณอาจจะได้งานที่ดีทำทันทีเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ ก็ถือว่า คุณมีความโชคดีนะคะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ หรือคนใกล้ตัวนะคะ จากการที่คุณช่วยเหลืออุปถัมภ์คนอื่นนะคะ อพอคุณลำบากคนอื่นก็กลับมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ มันเป็นบุญที่ตอบแทนกันอย่างนี้นะคะ สามไม้เท้าก็ถือว่ามีตลอดชีวิตคุณนะคะ มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้นะคะ คนที่ทำมาค้าขายนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าลูกค้า กลับมาอุดหนุนคุณหนาแน่นนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใช้ของที่มีคุณภาพอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะขายของอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆนะคะ ของของคุณดีนะคะ ยังไงก็คือลูกค้าอุดหนุนหนาแน่นนะคะ ผลกำไรก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนทำงานประจำอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ ให้คุณมีความก้าวหน้านะคะ คนที่ว่างงานคุณก็จะได้งานทำแล้วนะคะ จากการฝากฝังงานนะคะ มีคนฝากฝังงานให้คุณอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ให้คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ให้คุณคบเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะเขาก็จะแนะนำสนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะหรือคุณอาจจะได้เอเจนต์นะคะที่ดีนะคะแนะนำงานที่ดีให้คุณอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะอาจารย์ก็กรุณานะคะแนะนำช่วยเหลือนิสิตนะคะไม่ได้ทิ้งเลยนะคะ นักเรียนอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์ก็ช่วยแนะนำนะคะไม่ได้ถึงจะเรียนในออนไลน์จากบ้านนะคะอาจารย์ก็ให้ดูแลเอาใจใส่นะคะช่วยเหลืออุปถัมภ์อย่างนี้นะคะช่วยเหลือตลอดนะคะไม่ว่านักเรียนจะมีปัญหาอะไรต่างๆนะคะอาจารย์ก็ช่วยตอบข้อสงสัยต่างๆนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ advisor นะคะก็แนะนำคอมเมนต์อะไรต่างๆนะคะจนคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะแม่ขุนทองการันตีเลยนะคะยังไงคุณจบแน่นอนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่สามเหรียญนะคะช่วงนี้นะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจค้าขายอะไรต่างๆนะคะก็จะได้กำไรงามนะคะมีเงินไหลเวียนดีตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่คุณจะได้ข่าวดีในการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วปรับเงินเดือนด้วยนะคะคนว่างงานก็จะได้ช่องทางทำมาหากินใหม่ๆนะคะที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้เงินเยอะนะคะสำหรับคนที่ทำงาน รับราชการนะคะแม่ขุนทองคิดว่าคุณจะได้ปรับเลื่อนขั้นนะคะปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะมีการ ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมีการก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะให้พยายามต่อสู้ฟันฝ่าไปนะคะคุณจะพบ ช่องทางดีๆนะคะมีความก้าวหน้าในงานแน่นอนนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะแม่ขุนทองคิดว่าช่วงนี้นะคะคุณจะได้งานที่มีเงินเดือนดีๆนะคะให้คุณมีความสุขขึ้นนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนถือว่าออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาแม่ขุนทองคิดว่าคุณจะได้งานทำทันทีเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะก็ถือว่าช่วงนี้การเงินการทองของคุณไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะคุณอาจจะได้เงินจากการเป็นนายหน้านะคะได้เงินจากการขายทรัพย์สินบางอย่างของคุณนะคะที่คุณสามารถที่จะเอามาลงทุนธุรกิจได้เลยนะคะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายก็จะได้กำไรนะคะจากการทำมาค้าขายของคุณนะคะก็ถือว่าราบรื่นดีนะคะสวนกระแสกับโควิดนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะคุณจะมีโอกาสได้ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะถือว่าเงินเดือนของคุณดีขึ้นมากนะคะหรือบางคนก็จะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเป็นอาชีพที่สองนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของงานนะคะเข้ามานะคะเรียกตัวคุณไปทำงานนะคะที่มีเงินเดือนดีนะคะซึ่งคุณไม่คาดคิดมาก่อนอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะแม่ขุนทองคิดว่าคุณจะต้องมีการปรับเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนแน่นอน นะคะ ไม่ว่าคุณจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายไปรับตำแหน่งย้ายกลับภูมิลำเนาอะไรต่างๆนะคะ ถือว่ามีอะไรที่ดีเข้ามานะคะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ถือว่าการเงินการทองช่วงนี้ไม่ได้ติดขัดนะคะ งานการก็ถือว่าดีทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะคะ แล้วจะมีงานที่ดีในอนาคตแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะอาจจะเรียนต่ออะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ถือว่าออกมาดีนะคะ ผลการเรียนผลการสอบออกมาดีนะคะ คนที่จะจบการศึกษานะคะ คุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นแน่นอนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ มีปัญหาอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ แม่ขุนทองยินดีนะคะ ดูดวงให้ฟรีๆคนละข้อนะคะ คอมเมนต์มานะคะ แม่ขุนทองจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ อย่าไปเครียดอะไรคนเดียวนะคะ มีอะไรก็ ปรับทุกข์กันได้นะคะ ระบายให้ฟังได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ